มาถึงแล้วฮะ
ไอ้โจนทำใจมันดีดีโจนะ
จะได้สอนวิธีการปิด
การไปแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมยืนอยู่ที่ บ้านโนนสว่างตำบลดอนทันอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับด้านหน้าของผมนั่นก็คือภูหลวงนะครับจะเป็นภูสูงๆแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีอะไรไม่รู้คล้ายๆอะไรอย่างหนึ่งอะที่อยู่บนยอดภูนะครับ อยู่ต่อหน้าผมอยู่ใกล้ๆกันที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับถนนเส้นนี้นะครับ ออกมาจากจังอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยไปนี้ก็จะไปอำเภอหล่มเก่านะครับไปภูหลวงไปอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวหลังจากที่ผมส่งงานคันนี้เสร็จแล้วผมก็จะเดินทางไปที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อที่จะเอาสายพานไปเปลี่ยนให้กับลูกค้าคันที่ผมนำไปส่งที่อำเภอหล่มสักครับคันที่ทำกระจกรถผมแตกนี่แหละนะทำกระจกรถผมแตกทำกระจกงานอยู่ข้างนี่แหละเอาโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ตอนนี้ รถเกี่ยวข้าวกำลัง จะมาถึงแล้วนะครับเมื่อกี้โทรกิ้งกลาง แชทติดต่อสอบถามกันแล้วบอกว่า ใกล้จะถึงสามแยกแล้วแหละนะเดี๋ยวก็จะเลี้ยวเข้ามา เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ผมก็จะพาไปที่บ้านลูกค้าแล้วก็ทดสอบเกี่ยวให้ลูกค้าดูนะครับทดสอบเกี่ยวให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าจะถูกอกถูกใจหรือเปล่านะครับ ลูกค้าคนนี้นะครับ พูดง่ายมากเลยฮะโทรมาครั้งแรกบอกว่า หารถเกี่ยวอยากได้รุ่นนี้ นะผมก็โทรไปหาเจ้าของบอกว่ากำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ถ้าอยากจะได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมคุยให้แกก็ บอกโอเคผมโทรถามเจ้าของรถก็บอกว่าโอ้ขายขายขายก็ขายก็เกี่ยวข้าวเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีก็เลยบอกว่าขาย แล้วก็โทรไปบอก คุณลุงก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวสอบถามเมียแป๊บนึงใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีโทรกลับมาบอกว่าเอามาเลย จะทำยังไงมัดจำเท่าไหร่บอกว่ามัดจำห้าพันโอนเงินให้ผมทันทีเลยครับห้าพันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันนี้เดี๋ยวจะส่งให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็จะทดสอบให้กับ ลูกค้าได้รับชมกันนะครับว่า รถคันนี้จะทำงาน เป็นอย่างไรรอคิวรถเกี่ยวรอแล้วรออีกรออีกรอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเบียร์อ่ะไม่ใช่รอแล้วรอเล่ารออีกนะอ้าวพูดไปมันยาวมันยืด
แล้วลูกชาย
มาแล้วนะครับ
ลูกชายก็ราย
รถเกี่ยวข้าว
ไอ้โจนะ
เอส อาร์
ไอ้โจนดีจังก็
มาถึงแล้วฮะ
ไอ้โจนทำใจมันดีดีโจนะ
โอ้โห มาอย่างเร็ว
เออเข้าพี่ สุดยอดเลย
อ๋อ โอเค
คือคือล่าง
ว่ารถพ่อผมกับมีซาลีนะ เหรอ ผมรักรถไถรถไถครับอย่างรถไถไถนี่
บ่เอาไว้นี้ลูกมาเป็นใจดี
ไม่ได้ไกลแล้วครับ
แม่เด้ลูก
ผมแค่ลากไป ของผมมาแล้วผมเอาลากรถไถผมไถให้ไถถูก
อยู่ที่ทันสมัยกันเนาะ
นะฮะ ตัวนี้เป็น เอส อาร์ เจ สาม อ่าไม่ใช่ เอส อาร์ ไม่ใช่ เอส อาร์ ดิ อาร์ วัน ฮะ อาร์ วัน หนึ่งสามหนึ่ง คือฝาฝาครอบนะครับ
อ๋อครับผม
มันถอดถอดเข้าออกได้ <coughs> ถอดเช็คด้วยวิธีการถอดวิธีการใส่ ในวิธีใส่ง่ายๆก็มันจะมีล็อกของมันแค่สองอัน อ่า ให้มันลงปุ๊บก็ดันเข้ามันก็จะล็อกมันเอง
อยู่อยู่เลยฮะ มาถ่ายรูปไปเลย
ข้างหลังก็ใส่
ไม่อยู่อยู่เลย
อืมครับ
เพื่อนโยมมามาพึ่งแม่เวลาเพิ่นอธิบายเพิ่น
เออ
เดี๋ยวจะสอนวิธีขับ
ไกลตัว บอกมาก่อนบอกมาอยู่นะ โทรศัพท์มานี่เอา เวลาเพิ่นอธิบายนี่นะ
แท็กเรานี่เส้นละเท่าไหร่คู่ละ
เนี่ยแต่อยู่อยู่เนี่ยอยู่บ้านนะ
เอ่อ เดี๋ยวจะสอนอีกทีนึง เราไม่จำเป็นต้องขึ้นก็ได้ อยู่ข้างล่างก็ อยู่ข้างล่างก็เดินหน้าได้เหมือนกัน
เป็นเบรกด้วยเป็นคาร์ดด้วย
เบรกคลัตช์ในตัวเดียวกัน นี่คือสายพานลำเลียงลำเลียงข้าวเบื้องต้น หลักการเรื่องต้น พอเราเอาน้ำมันหยอดก่อนน้ำมันกิโลเอาน้ำมันเอาน้ำมันเครื่องเก่าๆหยอดหยอดตามไปเลยหยอดตาม นี้กำลัง กำลังจะสอนนะสอนคนขับ คนใหม่ว่าวิธีการใช้งานเป็นอย่างไร
เนี่ย ตรงตรง ไม่ได้เลยน้อง น้องโมเมนต์น้องหลังก็เข้าใจเนาะก็ได้ยิน
<laughs> เสียงดัง
นะ นี่ทำงานทำงานก็ใส่ใส่เบอร์สอง
ท่านเบาเสียงหน่อยหนึ่งเบาเสียงเครื่องหน่อยหนึ่ง เออ
เวลาทำงานทำงานใส่แค่สอง
ได้แค่สอง
เป็นงานแค่สองถ้าเกียร์หนึ่งมันช้าไป
ใช่นะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นทางอ่าถ้าเป็นนาที่แห้งๆอ่ะใส่เกียร์สองถ้าเป็นนาที่หล่มก็ใส่เกียร์หนึ่ง
อืมครับ
มันมันไม่รอบมันไม่ได้รอบมันไม่รอบ รอบหายแล้วหายแล้ว นี่แกว่าหายนี่อะไร นี่แกหน้า นี่คุณดูฟัง มาแต่เนี่ยแหละ พวกเดียว
นี้กำลังสอนระบบนะครับว่าระบบทำงานอย่างไร เดี๋ยวก็จะจะลงไปสอนการเก็บเกี่ยวจริงนะครับ
ไปก็คือ คน เวลาเราไป
พอนพอนสอนด้วยเออตัวนี้เลยนะตัวแขนด้วย สอนตัวแขนวิธีการเอาแขนกลางเวลาเต็มอ่า อันนี้ตัวเวลาเวลาเต็มเวลาเข้าเต็มครับ มันวนได้กี่องศาพร สามร้อยหกสิบเหรอ ไม่ถึงฮะ แต่ความสูงนี่ประมาณ ก็สูงพอสมควรนะประมาณห้าเมตร ไม่สามร้อยหกสิบองศานะครับประมาณนี้ มันจะมีล็อกของเขาอยู่ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ
รถรถโทษนะ เอาเสียหน้าแรก
เติมนี้ขับเราวันนี้
ขับทางก่อน คุณพายคุณพายเลยเนาะ อ่าคุณไปขับทางนี่จะมาเนี่ยไง ไอ้นั่นนั่นนั่น
โบราณเอาระบบมันพูดหน้าใส่หลังระบบมันเดียวระบบมันก่อน
หน้าแรกตัดขาถ้านั้นมันจะแย่มันจะดึงลงเข้าไปเอง
เออเออเออขับทางแต่ตรงนี้ตรงนี้ขนาด รถสังเกตดูได้ล้อล้อเนี่ยมันจะอยู่ตรงโค้งตัวนี้ข้างล่างก็อยู่ตรงไหน
ครับผม ตรงที่เรานั่งพอดี
เออล้อล้อยางเราจะใส่ ล้อเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ง่าย
เรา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 เล่นก่อนเราเล่นก่อน
เอานี่คืนก่อนพอนพอนบอกขอบเปิดเอานี่คืนก่อน
ลุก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 ใส่เกียร์หลักก่อน ข้างหลังเกียร์หลัก แค่หนึ่งช้าแค่สองก็ปกติใส่เกียร์สองการเกียร์หน้านะ เก็บคาร์ดก่อนเลยต้องเก็บคาร์ดพวกเขาใส่เกียร์สองเก็บไปนะ เออเราเราปล่อยคาร์ดนี้เราปล่อยคาร์ดเลย ยังขยับลอง นั่นแหละนั่นแหละเราปล่อยเองอ่ะเราปล่อยเลย
ปล่อยสุดเลยครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
นะครับปล่อยสุดเลย อ่าไม่ต้องตกใจ
เก็บก่อนเก็บก่อน
ถ้าเดี๋ยวเราเอานี่ลงมาก่อนเอานี่ลงมาก่อนเมื่อกี้ผมบอกว่าให้เอานี่ลงมา เก็บเก็บประจำตำแหน่งก่อน
ค่อยรู้เราบอกคุยไม่ได้เออเราไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เรียนอะไร
สงสัยจะไปเอาจริงแล้วทดสอบแล้ว
เราเล่นก่อนเราเล่นก่อน
ลองเล่นก่อนไปเล่นกลางนาเลย
เรียกกันนาแล้ว
มาของจริงเลย
ไปกลางนาไว้
มืออยู่ที่หัวนะครับมือขวาอยู่นี่ตลอดเลยเออไม่ไม่ต้องปล่อยพยายามอยู่ให้ตลอด
มันเป็นการหน้าเดียวเลย
โอ้เกี่ยวข้าวล้ม
เราเข้าลม เอาเราเรารู้ก่อน
ถ้าถ้าเอามาข้างหน้าเกี่ยวเข้าลม
ไอ้
ไอ้นี่ไอ้ตัว
ไอ้ตัวนี้จะหมุนเร็วขึ้นเราปล่อยเลยเราเราปล่อยเลยครับ นั่นแหละก่อนเออเราลองจะได้เข้าใจมันก่อนสังเกตดูนะมันจะเร็วขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว เออเข้าใจ เอาตัวนั้นเอาเอาเอาที่เกี่ยวขึ้น สองตัวเลย นะ สังเกตดูนะ เอาไม่ได้เราดูก่อนเบรกเบรกตรงนี้มีที่ว่าง แต่ว่ามันต้องการเวลา แล้วก็ต่อโซ่สังเกตดูปล่อยเลยปล่อยครับ
มากแล้วมันเนี่ย
เออเออปล่อยเลย เร็ว จากนั้นเร็วนะ นี่อันนี้เกี่ยวธรรมดา ไปไป เวลาเขาลง
เกี่ยวธรรมดา
เขาลงเขาถามเร็ว
วิธีการเปิดดูเครื่องเนี่ยมันจะมีล็อกของมันอยู่นะ จอดดูเปิดดูเครื่องเปิดดูถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่าน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องใส่สองลิตรครึ่งถึงห้าเอ่อถึงสามลิตร ประมาณไม่เกินสามลิตร นี่น้ำมันกองเอ่อกองน้ำมันเครื่องน้ำมันเอ่อน้ำมันส่วนน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์อยู่ตรงนู้นข้างล่างนู้นนี่น้ำมันเกียร์อยู่ข้างล่างนะครับแต่เขาเปลี่ยนถ่ายไม้แล้วของเหลวประมาณอีกสองปีเขาเปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายไม้แล้ว
หนึ่งฤดูเปลี่ย หนึ่งครั้ง
ถ้าว่าเราไม่ก็คือหนึ่งฤดูก็ได้
น้ำมันเครื่องอยู่นี่ ไอ้น้ำมันน้ำมันน้ำมันเกียร์เห็นไหม น้ำมันให้น้ำมันให้ดูเด็กวางข้างนู้นจะเห็นตรงนี้ ไฮดรอลิก แต่ดึงออกมาต้องคุยลูกๆก่อนน้ำมันมันไหล ไฮดรอลิกเติมเติมเนี่ย ยก ตัวนี้ ไฮดรอลิก เริ่มน้ำมันเกียร์ นี่นะ
อันนี้ไฮดรอลิก
เออตัวนี้ไฮดรอลิกข้างล่างน้ำมันเกียร์ เบอร์เก้าสิบ
ไม่ไม่กล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้น้ำมันหยอดโซ่แต่มันใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อปั๊มมันไม่ทำงาน
หยอดโซ่ก็เอาไอ้น้ำมันหยอดเอา
อ๋อ
หยอดโซ่พวกนี้หยอด
ก็เป็น
ไปนี่
คืออะไรแล้วมันปั๊มมันไม่ได้งานแล้ว
น้ำมันเก่าน้ำมันเก่า
แต่ก่อนถ้ามันไม่ใหม่ไงก็ต้อง มันวิ่งตลอดมัน
แต่ว่ามันก็ไม่มีแค่อะไร ส่วนอันนี้ก็อุ้มก็เหนื่อยป่ะ ลงมาลงนี่ ติดติดกับที่ก่อน ติดก็อย่าลืมอย่าลืมล็อกนะไม่ล็อกได้โดดรถเลยนะ
ว่าขีดลงหลุม
เอียงเอียงขวาโดดเลยนะ
โดดโดด เออ นี่เห็นว่าตัวนี้ตัวนี้จะมีตัวดึงออกมา ปั๊มนี่ อ่า นี่อันนี้หมายถึงถ้าจะดูอะไรก็สกรูสองอยู่ข้างใน สายพาน จะปลดก็ปลดปกติ มาดูเดี๋ยวดูสกรูสอง เห็นเจ้าของเก่าบอกหกกระสอบหกกระสอบเอ
ปุ๋ย
น้ำตาลอ่ะเออ
อืม
หกกระสอบครึ่ง
ตามกระสอบมัน ก็หกกระสอบแล้วกระสอบ สองกระสอบป่ะ
อืม
เดี๋ยวสายดันออก
หาอะไร
อะไรอย่างอ่ะ มันเหนียวมันติด
เออเดี๋ยวดูสกรูสองเลย
จะได้ลือมันนี่แหละลือ ลือออกมาอีก
มันก็จะมีเบอร์สิบสอง เกี่ยวยังไงวะเนี่ย
โอ้ ไปไฮดรอลิกไปเลย
อันนี้คือสกรูสอง มาดูเลยมาดูเลย
อ๋อไม่มีผ้าอะไร ทางหนูติ
มาสงสัยเขาจะเอาปิดอะไรไว้ป่ะ มันฟุ้งมันอะไรลงขึ้นไปดู ครับผม
มาปิดก่อน
เอาลุงปิดดีกว่า
อืม
เพราะว่านี่ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
มันความเคยชิน
จะได้สอนเออวิธีการปิด
เออ ปิดการไปเลยตุ๊บ
เพิ่มด้านแรงอ่า
อ่า
มีสลักสลักวะตกอยู่นั่นตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สลักอยู่ข้างล่างนะเพราะ
สลักอยู่นี่ เดี๋ยวเอานี่ใส่ก่อน สายพานสายพานใส่จากข้างบน
สถาน อ๋อ
มันต้องถอดสายพานก่อนนะถึงจะดึงออกได้
สายพานใส่จากข้างบนแล้วกดลงล่างเออ อันนี้ใส่
อ๋อ
เรามาล็อกไอ้นี่ คิดว่าน่าจะล็อกก่อน ล็อกตัวบนเดี๋ยวนี่นี่มันมี
นี่ก็นี่ก็
มันมีตัวล็อกนี่มันอยู่
ล็อกมันแรง
อ๋อมีตัวค้ำ
เออมันล็อกตัว
ค่อยๆใจเย็นใจเย็น จะกดลงไป
พอเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
เออมันมาใหม่ข้อมูลนะซึ่งเพิ่งจะใส่ใหม่มัน มันยังงงอยู่
มัน มันโอเลอร์อยู่
ใช่ สักพักก็จะรู้เอง เนี่ยทำไมนี่ก็ไม่ติด
ต้องต้องเบรกก่อน
อ๋อต้อง ต้องชาร์จตลอด
ถ้าเข้าสูงเรายกสูงสูง ถ้าเข้าต่ำเรากดลงต่ำต่ำ มันอยู่ที่เข้าอยู่ที่ต้นเข้า
ของข้าวข้าวที่อยู่ในแนวนี้ แนวของไอ้ตัวชี้เนี่ยปลายปลายข้าว มัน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 จะไม่มีแรง ถ้าล้มไปแล้วมันจะย้อนมาเลยจะมีแรง ไม่มีแรงมากมีแค่นี้แหละยกนี้มามันไม่ใช่มัน ตรงนี้ที่เกี่ยวของโลก ยกลงเลยกับมันแรงมันอะไรเงี้ยมันแรงมาก มันมันต้องลง แต่เราไม่ต้องหรอก
เราตัดทางวะ
มามาทดสอบของจริงเลยครับข้าวล้ม ว่าจะเกี่ยวได้ไหม
ปีหน้านี่สิจังซี
เกี่ยวได้แต่ว่าจะใช้เวลาช้านะฮะ
ในนี่
กระมังก็มีอยู่
สิใส่ข้าวยี่แปด
ใส่ไหนก็ใส่ลูก
ไอ้นี่ใส่ข้าวเจ้าหนาเนื้อผู้นั้นใส่ข้าวเหนียว
เออข้าวยาวยี่เป็ดยี่เกาจับ
ดีบ่ดี ดีดีบ่ดีข้าวเหนียวก็บ่ใส่เพราะบ่ได้กิน
ยัน เขียนได้ยัน
ทุ่งใส่อย่างนั้นหรือตัวเบิ้งทุ่งนะ
ดูแล้วมันจะยุบไหม ยาว สูงสูง มันยาวแล้วมันล้มมันจะลำบาก เริ่มเข้าใจแล้วตัดจนติดดินแล้ว ข้าวนาแปลงนี้นะครับความสูงประมาณหนึ่งเมตรสี่สิบถึงหนึ่งเมตรห้าสิบนะ เนี่ยตัดจนถึงดินเลยมันเลยทำให้ข้าวมันล้มแล้วมันเลยทำให้ติดบ่อยถ้าเป็นข้าวตั้งนะโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ย สวย เดี๋ยวรับติดดินเลยครับ
แล้วก็ใส่ติดดีๆนะไม่งั้นแล้ว เอาละ
ยกไปเลย วางเลย
มาวางไหนก็ได้เออ มีไอ้คนขับรถเหยียบเต็มๆเลย อันนี้เหมือนกันทำเหมือนกัน เออ นั่น มาดูนะทีนี้ทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดมาละเมื่อกี้ปากก็ยังงงอยู่ใช่ไหม
ครับ
มาใหม่ อันนี้คือสกรูสองที่มีปัญหากันที่รถใหญ่ก็มีปัญหา อันนี้คือสกรูหนึ่งสกรูหนึ่งคือข้าวดีมาปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดตู้ให้ดู มันจะได้เข้าใจ อันนี้คือตะแกรงมัน ตะแกรงถอดออกได้ เดี๋ยวถอดเอาปลาปลาลองดึงออกเลยดึงออกมา ตะแกรงตะแกรงนะ ดึงดึงดึงจับยกขึ้นธรรมดามันจะมี
อ๋อ
เออ ต้องป่าป่าต้องทำอีก ขึ้นเลยมันจะมีสลัก
แขนไม่ถึง
แกง แกงหนึ่งแกงสองทำเหมือนกันเห็นว่ามันจะมีอันนี้เดือยเสียบอยู่ ทำเหมือนกันเออเห็นว่ามันจะมีตัวเสียบของมันอยู่ อันนี้คือต้องปรับตะแกรงตะแกรงคือตัวนี้ที่เราปรับกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย เออนั่นแหละตะแกรงที่เราปรับตัวนี้เห็นไหม ปรับ สกรูสองจากตะกี้เนี่ยมันมันจะไหลเข้ามานี่ ส่วนสกรูสกรูหนึ่งมันจะอันนี้คือสกรูหนึ่งข้าวดี ข้าวดีเสร็จแล้วมันจะส่งขึ้นตู้เลย สกรูสองมันจะแบบที่มันไม่ค่อยไอ้นี่มันก็จะวนกลับมากดวนกลับมาในใหม่ ไอตัวพุ่มใหญ่ๆมันจะเป็นเหมือนเหมือนตัวสับ สับพวก เศษอะไรพวกเนี้ยมันจะสับให้ละเอียด แต่ข้าวมันก็จะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาวนใหม่ คือไอตัวสกรูสองมันจะอยู่ใต้เห็นว่ามันมันจะอยู่ใต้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 ตะแกรง เอาเอาฝาใส่ตะแกรงเลย เพราะว่าแต่ฝาก็ต้องแสดงเองนะเนี่ย เออมันจะมีรูอยู่เห็นไหม
โอ้เอาพุ่มกลับแล้วไว้ก่อนนะ
เอาเอาเอาผมกลับเหรอ
ไม่ให้กลับบ้าน
อ๋อโอ้ผมนอนยาก
นอนยากไม่เป็นไรให้นั่งทั้งคืนก็ได้ไม่ไม่ว่ากัน
ไม่นอนก็นั่งแล้ว
เอาเลยฝาเสียบไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีลมเป่าอยู่ อ๋อเสียบมันจะเออมันจะตามล็อกของมัน ก่อนอื่นเราต้องรู้จักมันก่อนนะเออแล้วก็เสียบตามรูเห็นว่ามันจะมีสลักของมันอยู่ แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก เออเรา เล่นเป็นแล้วก็ไม่มีอะไรกดข้างบนให้ติดมันจะติดเหล็กเลยตรงนี้ถ้าไม่ติดต้องไปตัวนี้มันจะเหวี่ยงคือมันมันทำให้ชิดกันมากไง
ครับผม
ญี่ปุ่นแม่งแน่นอน เนี่ยมันเนี่ยข้าวมาปั๊บมันอยู่นี่ใช่ป่ะมันมันจะหนีบมานี่
มันคิดตก
ไอตัวข้ามจะมานี่ใช่ป่ะมันจะหนีบหนีบหนีบเสร็จแล้ว ไอตัวไอตัวเนี้ยไอตัวนี้มันดึงไปตัวตัวนี้มันจะไหลมานี่ จากการทำงานของมันนะ
อืม
เนี่ยข้ามมาปั๊บ พอมันวิ่งมาเนี่ยไอตัวนี้มันจะหนีบหนีบหนีบมันอยู่ใช่ป่ะ
อืมมัน
มันจะหนีบเกาะมันเนี่ย
มันจะเตะต้นมาทางนี้เตะปลายไปทางนู้น
ใช่ ใช่มันจะเตะต้นมานี่
อืม
ถ้าถ้าปรับคอรวงหมายความว่า ถ้ารวงมันอยู่อย่างเงี้ยป๋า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 ลงลงสุด แล้วป๋าก็เอาเอางาลง ให้ข้ามไปอยู่ในแนวนี้ในแนวในแนวของไอ้ตัวข้างบนเนี่ย
อืมอืม ถ้าเข้ามาระดับนี้นะพอดี
พอดีไหม
ถ้ามันอยู่อย่างนี้ถือว่าสั้นไป
สั้นไปแต่ก็เอออยู่ในแนวสองสามอันเนี่ย
อืม
ถ้าต่ำไปปั๊บ มันจะหลุดไอ้ไอ้เนี่ยหลุดตัวปัด
เวลามันตีมันสิตีบอลนี้
มันเออมันมันจะไม่ชนมัน
เออมันตีไปหมด
จะไม่ถึง
พอข้าวมันจะได้อยู่ประมาณเนี้ย
ห้าสิบเซน
ห้าสิบแปดสิบเซนอยู่ในแนวเนี้ย เพราะตัวตัวหลักของมันจะทำงานอยู่แค่นี้ห้าหกสิบเซน ก็คือเอาเข้าเนี่ย ที่เหลือก็เป็นตัวตัดแล้ว ถ้าเราตัดอันนี้เยอะถ้าเราตั้งเยอะไปปั๊บไอ้ตัวนี้ก็เยอะตาม มันอยู่ที่ข้าวอย่าอย่าให้อย่าให้ต่ำกว่าเข่า อย่าให้สูงกว่าอก อันนี้มัน
แล้วสังเกตสังเกตเบิ่งเข้ามันสิมาออกกันอยู่มั้ง
เออมันมันไม่ไปมันอยู่ตรงนี้มันคาอยู่นี่ไง
มาออกกันอยู่มั้ง
จะม้วน
ข้าวมันยาวไง
มันอ่อนไงดูดิ
อืม
พอเสร็จแล้วมันไม่ไปอ่ะมันมันดึงต้นแล้วมันไม่ไปอ่ะ
แมนต้นข้าวกำนี่อ่อน
เออจะลองต้นพวกเนี้ยมันจะเร็ว
เอาลองลองนี้ลองเข้าเนี้ย
แสดงว่าข้าวนี่หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังยังบ่เบิดเทื่อ
เอา
ลองเราไปดูได้
ยังบ่เบิดเทื่อเพราะว่าโยดอันนี้ปิดอันนี้ก่อน
ลองเอาเข้าเนี้ย
เออ
บออันนี้
เอาไปไปเขี่ยตรงนั้นแสดงว่าหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ตรงนั้น ผมจะให้ดูว่าพอเวลาถ้ามันมีปัญหามันติดมันอะไร อันนี้คือที่เปิดมัน
ให้ไปเปิดมองหัน
อืม
เออ มาดูตรงนี้ก็มันมีแค่นี้แหละที่เปิดมันมีอยู่แค่นี้แหละ ที่ฝุ่นมันทำเออเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งตรงนี้ก็มีที่เรา มันจะมีสองสองฝาอยู่ เห็นป่ะ
อ๋อครับครับ
เห็นป่ะ
ครับเห็นแล้ว
คือไม่ให้ข้าวมันปนกันนะ
ไม่ใช่ เออถ้าเราถ้าเราจะล้างข้าวเลยอะ
คนละพันกันนะ เออล้างข้าวเอาออกให้หมด
ได้
อืม
ไอ้ตะแกรงนั่นก็เหมือนกันที่ผมเปิดอันแรกอะ แล้วก็ติดเครื่องให้มันดันออกให้หมด
ครับ
ก็จะประมาณนี้
อันนี้ยังไง
อันนี้ก็เปิดดูได้ดูได้ ดูสกรูสองไอ้สกรูหนึ่ง สกรูหนึ่งเข้าดี
แสดงว่าไอ้นั่นที่มันซื้อ รถเกี่ยว